พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีเมษตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ชาวราศีเมษนะครับ เริ่มต้นกันที่เรื่องของการเงิน การเงินช่วงนี้นะก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูและดาวเกตนะครับในภพการเงิน และมีดาวศุกร์ที่อยู่ในภพอริส่งผลถึงเรื่องการเงินด้วยเช่นกัน ตรงนี้นะครับก็มองว่าในมุมมองการเงินเนี่ย การเงินค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับในหลาย ๆ เหตุหลาย ๆ ปัจจัยที่เข้ามารวมไปถึงความวุ่นวายต่าง ๆ เหล่านี้ก็จะส่งผลให้ชาวราศีเมษรู้สึกกดดันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินด้วยในช่วงนี้ และยังมีอิทธิพลของดาวศุกร์เนาะซึ่งดาวศุกร์ตรงนี้ครับมาจากภพอรินะก็ต้องบอกว่าก็ต้องระมัดระวังนะครับในการจับจ่ายใช้สอย หรือใช้จ่ายไปเพื่อความสุขแม้จะนิดหน่อยก็ตามนะก็จะส่งผลเสียต่อเรื่องของการเงินได้นะครับ ในเรื่องของงานช่วงนี้ การงานของราศีเมษนะก็เช่นเดียวกันกับการเงินนะครับได้รับอิทธิพลจากทั้งดาวมฤตยูดาวเกตดาวศุกร์และเพิ่มเติมคือดาวพฤหัสนะที่มีตำแหน่งเป็นอุด ดังนั้นแล้วก็สรุปได้ความว่านะครับงานในช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายเช่นเดียวกันกับการเงินรวมไปถึงสภาวะการงานก็จะมีโอกาสที่จะสร้างความกดดันนะครับทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยจะมีความสุขหรือว่าสบายใจในการทำงานเท่าไหร่ แต่นะครับก็ต้องบอกว่ามันก็จะเป็นจังหวะหรือว่าโอกาสที่จะได้รับผลงานเข้ามาเนื่องจากดาวพฤหัสตรงนี้นะก็จะส่งผลให้คุณนะครับในเรื่องของโอกาสต่างๆที่ผู้ใหญ่จะหยิบยื่นหรือว่าจะ support ช่วยเหลือเรานะครับ ในเรื่องของความรักชาวราศีเมษช่วงนี้ความรักยังคงไม่ดีนัก ยังไม่ดีเพราะ ตอนนี้นะครับดาวอาทิตย์ดาวพุธเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของความรักโดยตรงและยังมีพลังงานของทั้งดาวพฤหัสนะครับดาวเสาร์ดาวราหูร่วมด้วย แสดงถึงสภาวะที่มีพลังงานของดาวหลายๆดวงส่งผลต่อเรื่องความรักทำให้มีความวุ่นวายนะครับ จากหลายเรื่องหลายอย่างเลย และ ในความวุ่นวายต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็จะส่งผลนะครับให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายหรือ รู้สึกว่าความรักเนี่ยมันเป็นทุกข์มันเป็นปัญหานะครับอยากจะหาทางออกทางแก้ไขเนาะ ในเรื่องของโชคลาภนะครับชาวราศีเมษช่วงนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงนะครับโดยสรุปแล้วราศีเมษการเงินนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ต้องระมัดระวังรวมไปถึงรัดเข็มขัดนะครับ ในส่วนของการงานก็เหนื่อยก็วุ่นวายแต่ จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะเกี่ยวเรื่องของความก้าวหน้าต่างๆนะครับ แล้ว